นี่แบบนี้ครับเนี่ย นี่โอเค เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะใส่ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ คลิปที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่กิตก็ว่ามันเจ๋งดีนะทุกคนเอากล่องเหล้ามาทำเป็นที่ใส่กับแกล้มนะครับใส่เมล็ดถั่วหรือเมล็ดทานตะวันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพับตามเขากันนะครับ อันนี้ก็คือ พี่กิตแอบฝึกหัดพับไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่กิตจะมาลองพับอีกครั้งนะครับว่าจะพับได้เหมือนที่พับครั้งแรกหรือเปล่า ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนก็คือ แบ่งกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ตรงข้างกล่องนี้แบ่งตรงนี้ ขั้นตอนที่สองก็คือพับตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี้นี่ พึบ นี้ ขั้นตอนที่สามนะครับทุกคนก็คือ พับตรงนี้เข้ามา เอาล่ะทุกคนพี่กิตลืมดูตรงนี้นะครับ กล่องเหล้าหนึ่งลิตรเนี่ยตูดมันจะไม่เหมือนกล่องเหล้าเจ็ดร้อยลิตรนะครับทุกคน มันต้องเป็น เหล้าเจ็ดร้อยลิตร <laughs> ไม่ใช่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นนะครับไอ้กล่องลิตรเนี่ยไม่ได้นะครับทุกคนเนี่ยตูดมันพับไม่ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อันนี้พี่กิตแกะออกแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ พับพับครึ่งกล่องนะครับเนี่ยให้แบนๆนะครับแล้วก็พับตรงนี้ขึ้นมาเป็นระดับที่สองนะครับเนี่ยทุกคน พอระดับที่สองเสร็จแล้ว ลำดับที่สามนะครับก็คือ พับตรงนี้เข้ามานะครับ อันดับที่สามตรงนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พับเขาเข้ามา แบบนี้ ทุกคนเห็นปีกข้างกล่องไหม พับเข้ามาแบบนี้นี่ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็พับตรงนี้ลงเนี่ยนะทุกคนเนี่ย เหลือตรงนี้ไว้ แล้วเอาตรงนี้เข้ามาปิด มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็ เอาปีกที่เหลือเนี่ยสอดเข้าไป ตรงมุมนี้ทุกคนเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ต้องเป็นกล่องเจ็ดร้อยนะทุกคนกล่องลิตร พับไม่ได้นะครับ นี่ และด้านนี้ครับก็ พับแบบนี้นะครับทุกคน ฝาจะอยู่แบบนี้เราพับลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้ เห็นไหมทุกคน แล้วก็ปิดเขาเข้ามา ปิดเขาเข้ามาปุ๊บเอาปีกตัวนี้สอดเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ นี่แบบนี้ครับเนี่ย นี่โอเค เห็นไหมครับแล้วเราก็จะใส่ เปลือก เมล็ดทานตะวันหรือว่าเปลือกแตงโมก็ได้นะทุกคนเวลาเรา เก็บเมล็ดพวกนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นที่ทิ้งขยะได้ทิ้งกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับนี่เห็นไหม นี่ แบบนี้พับไม่ได้นะทุกคนพับยาก เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่กิตด้วยนะครับและเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ